ครูคะถ้าคนเดี๋ยวนะถ้าคนแก่อายุ60นะมารักและ ชอบนะจะทำยังไงให้เขาเปย์ล่ะคะ ครูมีเทคนิคอันนี้อยู่อันหนึ่ง นะครับ มันมีเทคนิคอันหนึ่ง นี่ครับ อันนี้อยู่ในสั่งจิตผู้อื่นครับวิธีการเปลี่ยนพฤติกรรมมนุษย์นะ ครั้งนี้เนี่ยสอนให้ เราสามารถที่จะ ดึงเงินนะครับหรือว่าแก้วแหวนเงินทองต่างๆที่เคยให้แฟนเก่าไปกลับมาหรือบางคนแฟนเก่ายืมเงินไปต่างๆก็ หลายแสนหลักแสนหลักล้านนะครับที่หลายคนมาลงคลาสอยู่ในสั่งจิตผู้อื่น ประเด็นคือว่าสมอง subconscious mind นะอันนี้กูอธิบายนิดหนึ่ง subconscious mind คือจิตใต้สำนึก เป็นส่วนที่ลึกที่สุดในสมองมนุษย์เราเรียกว่า subconscious mind นะสมองมนุษย์มี subconscious นะ conscious กับ subconscious ขอไป จิตสำนึกกับจิตใต้สำนึก สมองเรานี่มันโง่อยู่ตลอดเวลาครับ ไอ้ประเด็นที่อยากให้เขาเปย์อะนะ จะถูกหรือผิดอันนี้แล้วแต่พวกเราใช้วิจารณญาณว่าอยากให้เขาเปย์ผิดหรือถูกแต่ว่าประเด็นที่เราอยากให้เขาเปย์หมายความอะไรครับ หมายความว่าสมองมนุษย์เนี่ยมันรู้สึกโง่อยู่ตลอดเวลาวันนี้ถ้าเกิดเขาจะซื้อของให้เราหนึ่งชิ้นเนี่ยหมายความว่าเขาจะรู้สึกโง่ทันทีครับ เขาจะรู้สึกว่ากูโดนเด็กหลอกหรือเปล่าโดนผู้หญิงหลอกหรือเปล่าเขาจะเกิดความคิดแบบนี้ทันทีครับเพราะอะไรครับ เพราะระบบสมองมนุษย์มีระบบการปกป้องและระแวดระวังภัยอยู่ตลอดเวลา เพราะงั้นเวลาจะขออะไรใครก็ตามแต่ คุณจะต้องพูดหรือขอหรือโน้มน้าวใจเขาในช่วงจังหวะที่ สมองตายครับ สมองส่วนนี้นะไอ้ subconscious นะหรือจิตสำนึกจิตใต้สำนึกของเขาเนี่ยตายเฉียบพลัน คือช่วงจังหวะที่ไม่มีพลังงาน ช่วงไหน 11:45 นะครับหรือช่วง15 นาฬิกา 16 นาฬิกา 17 นาฬิกาพวกนี้ครับ จังหวะนี้เป็นจังหวะสมองตายครับ ขออะไรได้หมดครับทำ แต่มันมีเทคนิคการพูดนะครับอันนี้เทคนิคการพูดอันนี้อยู่ในสั่งจิตผู้อื่น การทวงหนี้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเคสของครูเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็แฟนยืมเงินไปยืมไปแล้วไม่คืนหนี้สินต่างๆภาระต่างๆก็ไม่ส่งเสียอะไรต่างๆพวกนี้ครับ ซึ่งมันจะต้องมีจังหวะการพูดครับซึ่งคุณต้องรู้ก่อนว่าอ๋อจริงๆแล้วสมองมนุษย์คิดแบบนี้ครับมันมีระบบ การปกป้องตัวเองอยู่ตลอดเวลาครับ คุณเจองูทำไมคุณโอ๊ยนะ ตกใจครับแล้วผลักตัวเองออกมาจากงูเพราะอะไรครับ เพราะจิตใต้สำนึกทำงานตลอดเวลานะครับอันนี้นะอันนี้อยู่ในสั่งจิตผู้อื่นครับคุณต้องรู้จังหวะการพูดครับว่ามันต้องพูดเวลาไหนจังหวะไหนและพูดยังไง นะครับโอเคไหมนะ